เพื่อนๆคะ วันที่ 16 นี้คิดว่า 5 น่าจะมานะคะ เพื่อนๆลองนำไปซื้อดูนะคะ 555 นะคะ 5 มาแรง 5 มาแรงค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ เลข 5 สวยค่ะ สวยไหม จริงๆก็ให้ 2 3 4 5 นะคะ ให้เลือกเอาละกันค่ะ แต่เลขสวยนะคะ 4 5 ก็สวยนะคะ งวดนี้คิดน่าจะมาตามนี้นะคะ วิ่ง 5 ก็สวยนะคะ เพื่อนๆลองนะ งวดที่แล้วออกนะคะ ใครถูกบ้างคะ นิดให้ 785 ไป 789 ค่ะ ขอโทษค่ะ 789 นะคะ งวดนี้ได้ 5 ค่ะ 2 3 4 5 นะคะ ลองนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ